เลเซอร์นะครับขนผู้ชายนะครับผมความต่างของแต่ละแบบนะนะครับสำหรับผู้ชายเลยคลิปนี้นะครับที่คิดจะไปเลเซอร์ขนนะแม่งกูเรียกซะน่ารักเลยนะครับแต่เรียกไม่น่ารักเดี๋ยวมันปลิวอีกนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่มี plan นะครับอยากทำแล้วกันนะคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับจากประสบการณ์เลยนะครับที่ผมเคยทำนะครับก็จะมีอยู่สามแบบนะครับด้วยกันนะครับแต่มันก็จะมีคนเอ๊ะไปทำทำไมวะนะครับธรรมชาติก็ดีอยู่แล้วนะครับเออมันก็ไม่ผิดนะธรรมชาติก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันก็เป็นความคิดของ <coughs> อาจจะแบบตัวคุณเองผู้ชายไงนะครับ ธรรมชาติคือขนเยอะถูกป่ะนะครับขนเยอะกลิ่นก็มานะครับตอนผู้หญิงนะครับผมกินไอติมมันก็มีหลุดเข้าจมูกเข้าปากนะนะครับผมคิดว่าแค่เนี้ยมันก็ทำให้คุณนะครับอยากกำจัดธรรมชาติไหมล่ะนะครับถ้าคุณคุยกับแฟนคุณคนเดียวแน่นอนคือแฟนคุณต้องรับให้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณมี F มี โอ เอ็น เอส หรือมีไปเรื่อยครับถ้าผู้หญิงคนนั้นที่คุณไปเจอครับเจอแบบเกลี้ยงเกลานะครับแล้วก็กลิ่นโอเคนะครับผม feel ดีกว่าแล้วมาเจอคุณที่เป็นแบบธรรมชาติแบบป่าดิบชื้นเลยครับกลิ่นอับๆเลยอ่ะคุณคิดว่าเขาจะนัดเจอคุณอีกไหมนะครับแค่นั้นเลยนะครับส่วนใครที่ฟังแล้วครับเออมันใช่แบบที่ผมบอกนะครับก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับสามแบบที่ผมบอกนะครับอย่างแรก ไอ พี แอล เนอะนะครับเพราะอะไรเพราะแม่งถูกสุดนะครับคือผมเชื่อได้เลยว่าคือทุกคนมันอยากได้ของถูกผมเองก็เหมือนกันอยากลองของถูกนะครับและเขาบอกว่าไม่เจ็บนะครับมันจะแบบสบายๆอุ่นๆนะครับและสำหรับผมอ่ะเป็นคนที่ว่าเออมันเส้นขนหนาเนอะลองทำมาเนี้ยบอกเลยว่าไม่เห็นผลนะครับเอ่อเหมือนถึงแบบรอบแล้วอะครับแล้วเราแบบไปเหมือนว่าเวลาเราแบบทำครั้งหนึ่งเสร็จใช่ป่ะปุ๊บพอเราไปทำครั้งที่สองอ่ะมันเหมือนว่าไปให้เขาโกนขนเล่นอ่ะเออมันไม่มีคำว่าแบบบางลงอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดจะไปทำอันนี้ครับส่วนตัวผมเองอ่ะ คิดว่าน่าจะไม่เหมาะเนอะกับคนที่แบบว่า ขนเส้นหนานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ขนเส้นบางหรือขนเส้นไม่หนาผมก็คิดว่าอาจจะโอเคอยู่นะครับอย่างที่สองนะครับตัวนี้เลยผมให้เป็นพระเอกเลยละกันนะครับก็คือตัวแยกเนอะตัวนี้แหละนะครับคือผมบอกเลยว่าต่างจาก ไอ พี แอล นะครับเพราะเจ็บแบบสะดุ้งมากนะครับคือครั้งแรกเนอะด้วยความรีบนะครับเขาบอกว่ายาชาไหมนะครับผมก็ไม่นะครับพอรีบนะครับเรียกได้ว่าคือจริงๆไม่รีบหรอกแบบผู้ชายอ่ะเฮียทนได้อยู่แล้วนะครับก็โอเคไม่ต้องเลยครับพี่ยาชาไม่ต้องยิงไปเลยนะครับเป็นครั้งแรกบอกเลยว่าที่เหงื่อออกเต็มหลังดังนั้นที่แอร์แม่งโคตรหนาวนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบว่าเออเฮ้ยแม่งขนแม่งหลุดจริงว่ะนะครับหลังจากที่มันเริ่มขึ้นนะครับแม่งก็หลุดออกเว้ยพอมาอีกครั้งผมก็เลยแบบอ่ะครั้งนี้กูไม่ได้ชายแท้ละนะครับผมกูแบบนะกูยาชาก็ได้เนื่องจากครั้งที่แล้วแม่งเจ็บเจ็บชิบหายนะครับเราก็แปะไปแล้วก็นอนรอไปนะครับผลปรากฏพอยาชาปุ๊บเขาแตะแตะโอเคชาแล้วนะนะครับยิงเท่านั้นแหละความเจ็บแม่งไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเผื่อไว้เนอะนะครับระหว่างใช้ยาชากับไม่ใช้นะครับแม่งเจ็บพอๆกันนะครับและจุดที่เจ็บมากที่สุดเนี่ยให้ถ่ายว่าคือตรงไหนนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับนั่นก็คือตรงนะครับก้นเนี่ยแหละนะครับบอกเลยว่าผมไปทำตรงนั้นแล้วนะครับแม่งไม่ไหวแม่งกูอายคนทำว่ะนะครับผมไอ้พวกที่ไปถ่ายคลิปรีวิวแล้วแบบแม่งนอนคว่ำอ่ะนะครับแล้วให้เขาทำให้อ่ะแล้วแม่งไม่สะดุ้งเลยแล้วหน้าแม่งยิ้มหวานออกกล้องเนี่ยผมอยากจะถามจริงๆว่าใจพวกคุณทำด้วยอะไรวะแม่งไม่เจ็บไม่สะดุ้งเลยเนี่ยนะครับผมก็เอาเป็นว่าแยกนะครับผมทำตัวเนี้ยครบคอร์สเจ็ดครั้งไอ้ที่ทำไมกูออกตัว S วะผมทำตัวนี้ครบคอร์สเนื้อเจ็ดครั้งนะครับคนหายเลยนะครับที่เหลือก็ไปเก็บต่อปีละครั้งอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับคุ้มอยู่นะครับอย่างที่สามเนี่ยคือผมเพิ่งไปลองมาเขาบอกเป็น YAG Plus นะครับก็เครื่องมันก็จะเล็กกว่าความเจ็บก็จะน้อยกว่านะอันนี้คือจะเป็นของ เอ็กซ์ ที นะครับตามในภาพนะอันนี้เขาก็จะมีมาทาเป็นเจลเย็นให้นะครับคือเรียกว่าเย็นจนชานะครับเย็นเกินอ่ะและเนื่องจากว่าผมไปทำนะครับแล้วมันเป็นที่ใหม่เนี่ยผมก็กะว่ากูกินไอตัว เอ็น ดี ยู ตัวนี้แหละนะครับเผื่ออาจจะแบบได้เกี่ยวแบบเออคนทำอะไรเงี้ยกะว่าแบบเฮ้ยกินไปปุ๊บเดี๋ยวแม่งแบบอืมนะพงาดเลยอะไรงี้ผลปรากฏว่าแม่งเย็นจนชานะครับคือเย็นจนชาแบบชาเลยอะนะครับคือแม่งกูไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเย็นจนปวดอะนะครับเข้าใจไหมนะครับผมก็ เรียกได้ว่ายังไงอะมันก็ ไม่ไม่คือกินฟรีอะนะครับแล้วก็ในส่วนของความเจ็บอะผมก็ให้น้อยกว่าละกันนะครับแต่ไอตัว YAG Plus เนี่ยก็คือนะตอนเนี้ยนะครับคือมันก็ยังยังไม่ค่อยเห็นผลนะแต่ก็เรียกว่าความเจ็บน้อยกว่าละกันอันนี้ก็เลยแบบเอามาบอกให้นะครับเพราะผมเห็นโปรมันถูกดีแบบทำครั้งแรกแบบอยู่แบบไม่ถึงใบเทาอ่ะนะครับผมก็เลยลองดูนะครับสรุปนะครับคือเป็นผู้ชายนะครับทนเจ็บหน่อยนะครับแยกโลดนะครับผมการันตีว่ามันหายแน่นอนนะครับแล้วก็เวลาผมแนะนำเพื่อนไปทำเนี่ยเขาบอกว่าครบคอร์สเจ็ดครั้งเนี่ยนะครับหรือแบบตั้งแต่ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้ามันก็เริ่มเห็นผลแล้วอ่ะมันไม่ต้องไปทุกเดือนนะครับมันขึ้นบางๆนะครับหรือบางคนแบบไม่ขึ้นเลยหายไปแบบว่าครึ่งปีทำทีหนึ่งก็มีนะครับผมเอาเป็นว่าใครอยากดูแลตัวเองนะครับไม่ให้มีกลิ่นนะครับผมไม่อยากเป็นป่าดงดิบชื้นนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนนะครับน่าจะชอบมากกว่านะครับผมและถ้าเกิดอยากนะครับทำให้ผู้หญิงชอบมากกว่าก็อย่าลืม กินตัว เอ็น ดี ยู ตัวนี้ด้วยนะครับรับรองว่าคนไม่มีแล้วกินตัวนี้อีกนะครับของคุณจะเด่นเป็นสง่าแน่นอนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Open Chat กับ Official Account เข้าตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย